สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนจะมาปลูกน้ำเต้านะคะ แล้วก็ฟักแฟงให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะ สำหรับน้ำเต้าแล้วก็ฟักนะคะ แนนทำการปลูกจนตอนนี้ต้นเขาสวยแล้วนะคะ แนนจะเปลี่ยนลงในตะกร้าเข่งค่ะ เนื่องจากพืชกลุ่มนี้นะคะ เขาอายุ ต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็ต้นของเขาใหญ่นะ เพราะว่าเขาขึ้นเถาเลื้อยนะคะ ดังนั้นภาชนะที่แนนจะใช้ปลูก แนนใช้ตะกร้าเข่งขนาดเบอร์หกนะคะ ตะกร้าเข่งตัวนี้แนนไม่ได้ใช้ตัวไหนรองนะคะ ก็คือจะปลูกเลยนะคะ เนื่องจากรูพรุนของเขาจะดีมากๆต่อพืชที่ต้นใหญ่นะคะ ดังนั้นตัวนี้แนนใช้ แบบเปลือยเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องรองอะไรเลยค่ะใส่ดินลงไปแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็แนนจะไปให้ปุ๋ยโดยการให้ปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ หนึ่ง ตะกร้าเข่งแนนจะให้หนึ่งกำมือขนาดใหญ่เลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ต้นลงไปนะคะ แล้วก็กลบด้วยดินที่ปรุงแล้วนะคะ สูตรดินที่สวนของแนนก็คือใช้ดิน ขุยมะพร้าวนะคะ หนึ่งส่วนค่ะ แกลบดิบหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับขนาดเล็กหนึ่งส่วนคลุกกับปุ๋ยขี้วัวนะคะ นี่คือดินที่สวนที่เราหมักกันไว้นะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ ขี้ไก่จะใส่เป็นท็อปปิ้งด้านบนนะคะ เมื่อเราได้ต้นกล้าพร้อมแล้วที่จะเอามาทำค้างผักนะคะ แล้วก็มาเตรียมค้างผักกันค่ะ เนื่องจากบริเวณสวนของแนนนะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะ แล้วก็ไม้กลุ่มนี้เขาจะขึ้นเถาเลื้อยนะคะถ้าเอาไปไว้กลางสวนจะบังแดดสำหรับไม้ตัวอื่นค่ะ ดังนั้นบริเวณที่เหมาะที่จะเอามาปลูกไม้ที่เลื้อยขึ้นค้าง แบบนี้นะคะ แนนจะปลูกบริเวณริมรั้วนะคะ บ้านใครนะคะ หรือใครที่มีพื้นที่ริมรั้วทำเหมือนแนนได้ค่ะ ก็คือเราจะปลูกไว้เป็นรั้วได้เลยนะคะ ทุกคน อันดับแรกนั้นก็จะขูดดินบริเวณส่วนหน้าออกนะ เพื่อที่เวลาเรารดน้ำลงไปอะค่ะ ดินจะไม่ไหลออกนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาปุ๋ยเข้าไปใส่ในร่องได้นะคะ เพราะว่ารากเขาสามารถทะลุลงไปในดิน สามารถหาอาหารได้ด้วยนะคะ ในตะกร้าไม่สามารถที่จะ ทำให้ต้นกล้าของเราเจริญเติบโตได้ต้นโตๆนะคะ รากเขาทะลุลงข้างล่างค่ะ ดังนั้นบริเวณที่อยู่รอบของ ขอบ กระถางเราสามารถให้ปุ๋ยได้นะคะ ตอนนี้แนนกำลังผูกต้นของเขานะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังออกแบบกันนะคะว่าเราจะทำค้างผักแบบอุโมงค์นะคะ แล้วก็กำลังบอกน้องว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ ซึ่งค้างผักของเรานะคะ แนนจะทำโดยใช้ไม้ไผ่เป็นเสานะคะ ก็ทำให้เขาแหลมนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยทำให้แหลมค่ะ แล้วก็เราก็จะเสียบไม้ไผ่ลงไปนะคะ ตัวนี้แนนไม่ขุดนะคะ แนนน้องจะใช้วิธีการตอกเสาลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เมื่อตอกเสาลงไปนะคะ เราก็จะทำการผูกมัดให้แน่นนะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งของเราเราผูกลงในรั้วแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับต้นผักนะคะ แนนจะใช้เชือกนะคะ มัดที่โคนต้นค่ะ แล้วก็ให้เขาไต่เชือกขึ้นไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปของแนนนะคะ แล้วชอบคลิปของแนน ก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วปลูกสวยๆ แนนจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูชมคลิปของแนน